ค่ะเมื่อเช้าที่เราคุยกันพี่จุ้ยบอกว่าช่วงบ่ายให้ระมัดระวัง แล้วก็เป็นไปตามนั้นเลย
<laughs> ก็
<laughs> เป๊ะ
ใช่ ซึ่งความ
<laughs> หัวเราะทำไม
จริงเราก็ไม่ค่อยอยากให้เป็นเท่าไหร่นะ
ค่ะแล้วพอมันเป็นแล้วอ่ะทำไงต่อดี
ก็อย่างนี้ฮะคือ ช่วงบ่ายเนี่ยตลาดยุโรปเปิดมาเนี่ยก็ไม่ได้บวกอะไรมากมาย นะฮะเปิดมาเนี่ยทรงๆนะฮะแล้วก็มีบางตลาดเนี่ยแดงๆซะด้วยซ้ำไปนะฮะดูภาพประกอบเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
DAX เนี่ยบวกมาได้ 0.3% CAC 40 ฝรั่งเศสฟุตซี่นะฮะปรับตัวลดลงนะฮะแต่ว่าการที่เขาปรับตัวลดลงแบบนี้เนี่ย ตัวเลขเศรษฐกิจช่วงบ่ายเนี่ยมันออกมาดีนะ
ค่ะ
ตัวเลขService PMI นะฮะออกมาดีโดยส่วนใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นยูโร
อืม
UK อังกฤษนะฮะอิตาลีแล้วก็เยอรมันออกมาดีกว่าคาดนะฮะแล้วก็ดีกว่าครั้งก่อนหน้าซะด้วยนะฮะแต่มันก็
ค่ะ
ยังไม่ สามารถเป็นแรงส่งได้พอที่จะทำให้ยุโรป เขียวแบบปังๆอ่ะ นะฮะยังไม่ถึงขนาดนั้นก็คือ ยังแดงเล็กๆซะด้วยซ้ำไปในบางตลาดนะฮะมันก็เลย ต้องบอกว่าช่วงบ่าย มันก็ เซ็ตก็ย่อๆลงมานะฮะล่าสุดเนี่ย 1,700 จุด นะครับแต่ก็ยังมีตัวที่พอที่จะพยุงตลาดบ้านเราเอาไว้นะฮะกลุ่มปิโตกลุ่ม ICT นะฮะวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นพระเอกเหมือนกันนะฮะในขณะที่หุ้นกลุ่มพลังงานกลุ่มไฟแนนซ์กลุ่ม
ค่ะ
Property เนี่ยนะฮะมีขายกันออกมาบ้างเหมือนกัน นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับดัชนีเซ็ตนะฮะจุด
ค่ะ
ที่เราจะต้องระมัดระวัง 1,695 จุดครับ นะฮะ
1,695 จุดค่ะ
ใช่คือถ้ายังไม่หลุด ก็ยังลุ้นขึ้นต่อได้
อืม
นะฮะในขณะที่เจ้าตัว Set 50 Future S50M22 เนี่ย ที่เราคุยกันเมื่อเช้าว่าขาลองเนี่ยมีจุด
ค่ะ
stop loss ที่ 1,017 จุด
ค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าภาคบ่ายเนี่ย ป้วนเปี้ยนแถวเนี้ยตลอดเวลาเลยนะฮะลงไปโล
<laughs>
1,016 ล่าสุด 1,016.70 จุดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก็ต้องเป็นอีกหนึ่งวันฮะที่จะต้องดูกันถึงท้ายตลาดเลยว่าสุดท้ายเนี่ยจะหลุด 1,017 หรือไม่ทวนกันอีกครั้งหนึ่งคำว่าหลุด 1,017 ของผมหมายความว่าถ้ามันเป็นเศษเนี่ยยกตัวอย่างเช่น 1,016.5 ก็ยังถือว่าไม่หลุดนะมันต้องต่ำกว่า
อ่า ค่ะ
1,016.5 ถึงจะมองว่าหลุดนะครับ
ค่ะ
ส่วน time frame 1 ชั่วโมงนะฮะก็เช่นเดียวกัน ชุดของการย่อตัวลงมา นะฮะก็แนวรับที่เราให้ไว้ก็แถวๆ 1,017 นะก็มาถึงก็ใครจะ trading อาจจะเป็นโอกาสก็ได้นะเพราะว่าจุด stop loss ก็ไม่ได้ไกลมากนะฮะความคาดหวังก็จะอยู่กันแถวๆ
ค่ะ
1,020 นะฮะ
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ต้องบอกว่า ตลาดเนี่ยไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวอะไรสักเท่าไหร่ นะครับด้วย volatile อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ช่วงเช้าว่า volatile ใน time frame 1 ชั่วโมงของ S50 M22 เนี่ยนะฮะอยู่ในระดับแค่2จุดเท่านั้นเองนะซึ่งผมมองว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะณสภาวะแบบนี้ที่มันจะใกล้หยุดยาวแล้วนะฮะ สังเกตจากสถานะคงค้าง ก็ได้
ค่ะ
ช่วงสัปดาห์นี้หรือเดือนนี้เนี่ยเปิดสวิตช์จากเดือนมีนาคมมาเดือนเมษายนเนี่ยนะฮะ OI เนี่ยหายไปเยอะอยู่เหมือนกัน
อืม
นะฮะจากเดือนมีนาคมเนี่ยนะฮะ OI ของ Set 50 Future หรือสถานะคงค้างเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ต่อวันเนี่ยอยู่ในระดับ 400,000 กว่าสัญญาณตอนนี้เนี่ยไม่ถึง 400,000 นะฮะอยู่แถวๆประมาณสัก 380,000 นะครับเท่าที่เราจับตัวเลขมานั่นหมายความว่า
ลง
นักลงทุนไม่ค่อยเทรดแล้วเทรดเดอร์ก็ไม่ค่อยเทรดนะเลือกที่จะ อยู่เฉยๆไม่มี position ค้างข้ามเทศกาลสงกรานต์ซะมากกว่าเท่าที่ดูลักษณะ
บ้านนะเนาะ
ณตอนนี้นะครับผม
ค่ะพี่จุ้ยไปเที่ยวไหมคะ
ก็ไม่เชิงเที่ยวนะ <laughs> จะพูดว่าเที่ยวบอกไม่เชิงเที่ยวนะ
ออกนอกบ้านไหมคะ
ออกครับออก
โอเค ได้พี่ๆนักลงทุนหลายๆท่านก็คงจะเหมือนพี่จุ้ยอะเนาะแบบออกข้างนอกบ้านไปแล้วอะไรเงี้ยไปเปิดหูเปิดตาอ่ะ
ครับครับ
ก็
อ๋อขออนุญาตนิดนึงวันนี้ออกวันนี้วันอังคารพรุ่งนี้เราไม่เจอกัน
ถูกต้องมีอะไร
วันศุกร์ขออนุญาตครับวันศุกร์เนี่ยผมลาพี่ม่อนไปแล้ว
นั่นไง ติด
ปกติลางานต้องลางานกับพี่ม่อนแล้วตอนนี้ <laughs> ลางานกับนักลงทุนด้วยนะฮะวันศุกร์นะขออนุญาตไม่เข้ารายการรวมถึงวันจันทร์ด้วย
โอ้
เจอกัน
สุ
นู่นเลยหลังสงกรานต์
พี่จุ้ยอะทิ้งไปหายห่างหายไปนานมากเลยนะคะเนี่ย
ก็วันนี้ไงเลยแถมให้วันอังคาร
งั้นคุยถึง6 โมงเลยค่ะ
อุ้ย
ชดเชย ได้ค่ะเดี๋ยวรอติดตาม ภาพการท่องเที่ยวใน Facebook นะคะ ค่ะไปแล้วเรียบร้อยสำหรับตัวของทีเฟกแล้วทองคำล่ะคะ
ไปดูทองคำกันบ้างนะสำหรับทองคำเนี่ยก็ ค่อนข้างทรงๆเหมือนกันนะฮะล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,930 เหรียญภาพใน Time Frame Daily นะ Stop ก็ให้ดูกันที่ 1,924 เหรียญ นะครับส่วนใครนะฮะที่มี position short เอาไว้นะฮะคุณจะมีจุด stop loss ที่ 1,937 เหรียญครับผม
ค่ะ
ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะค่ำคืนนี้ของสหรัฐโดยเฉพาะตัวเลข Service PMI เนี่ยนะฮะ คาดว่าน่าจะออกมาดีนะฮะแล้วน่าจะส่งผลเชิงลบต่อ ทองคำซะมากกว่าครับผม
ค่ะอุ้ยอย่างนี้พี่จุ้ยมี single stock future ไหมคะ
มีฮะสำหรับ Single Stock Future ก็โอ้โห
เยอะนะ
ไม่ไปไหนเลยไม่ไปไหนเลยนะฮะ ใช้คำว่าเงียบกริบนะฮะ
ติด
PRM ล่าสุด 5.95 บาทครับก็ถือเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ
stop ผมไปดูที่5.90 บาทนะฮะก็
ค่ะ
นิ่งมา 2-3 สัปดาห์แล้ว PRM นะฮะถัดมา KTC วันนี้ย่อเล็กๆนะฮะมาอยู่ที่61บาทขาลอง
ค่ะ
stop loss 60.25 บาท ตัวถัดมาเป็น KBank นะครับสำหรับ KBank วันนี้ก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะฮะล่าสุด162บาทครับขาลองถือต่อไป stop loss 157บาท นะครับตัวถัดมาอยู่ในกลุ่มเครื่องดื่มนะครับคาราบาวกรุ๊ปนะขวดแรกก่อนขวดแรกเป็นคาราบาวนะฮะ ล่าสุด107.50 บาทครับขาลอง stop loss 103บาท
ค่ะ
นะครับขวดที่2นะฮะโอสถสภาครับ
โอ้ใจสั่นเลย
โอ้วันนี้ย่อลงมานะฮะไปอยู่ที่37ถ้วนครับขาลอง stop ยังอยู่ที่36บาท
อืม
นะครับแล้วก็กลุ่มโรงไฟฟ้านะฮะ GPSC วันนี้ย่อลงมาเล็กๆนะฮะมาอยู่ที่71.50 บาท stop loss ของเขาอยู่ที่70.75 บาท นะครับและตัวสุดท้ายคือ
ค่ะ
B กริมนะฮะโอ้โห
อีกริม
วันนี้ย่อมาอยู่ที่33บาทครับ
ค่ะ
stop ของเราเนี่ยอยู่ที่ 33.50 แต่ในกรณีที่หลุด
ค่ะ
33.50 เนี่ยในมุมผมก็สามารถที่จะฝืนถือ long ได้นะครับด้วยภาพของtime frame weekly เนี่ยนะต้องบอกว่าราคาแถวนี้ค่อนข้างต่ำแล้วก็ เป็นฐานที่ค่อนข้างแน่นๆอยู่เหมือนกันแถวๆ30 ต้นๆแถวๆนี้นะครับผม
ครับ ครบถ้วนตอบคำถามหุ้นรายตัวให้พี่ๆนักลงทุนหน่อยนะคะพี่จุ้ย
ครับผม
ตัวแรก GPSC
เอาเมื่อกี้ตอบไปแล้ว GPSC
อ้าวตอบแล้วเหรอ F5 F5
A5 นี่วากิวแล้วเปล่าฮะ
ใช่ค่ะอุ้ยมีแต่คนเล่นมุกเนี้ยรู้ป่ะ
เอาเหรอ
เก่าแล้วอะ
เอาเหรอขอโทษ
F5 F5
A5 นะฮะวอลลุ่มก็ยังไม่ตกนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะฮะ เปิดสูงแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะปิดต่ำนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยภาพรวมถึงแม้ว่าวันนี้จะปิดแดงๆนะฮะแต่โดยภาพรวมผมมองว่ายังดูดีเนี่ย เมื่อวานที่เบรกขึ้นมานะฮะยืนเหนือ2.52 บาทได้ยังถือว่าเป็นภาพที่ดีแล้วถ้าวันนี้ปิดแถวๆเนี้ย
ค่ะ
ยังไม่ทำลายภาพเชิงบวกเมื่อวานนี้ นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังสามารถถือได้แล้วก็มีจุด stop ที่บาท97ครับผม
ค่ะ
บาท96ก็ที
ครับผมต่อไป F Smart ค่ะ
F Smart นี่เต่าบินหรือเปล่าฮะ
มา เอ้ยหิวเลยเขามีโจ๊กแล้วนะ พี่กินยัง
เอามี ที่ตู้เต่าบินนะฮะมีโจ๊กนี่หรอ
ใช่
แล้วสรุปที่ตู้เต่าบินมีคนอยู่ข้างในไหมฮะ
สรุปเขามีคนอยู่ข้างในพี่
จริงเหรอ
จริง เขาแบบมีชงพร้อมเลย
โอเค
ไม่ดู ไว้ไปลองไว้ไปลอง
สำหรับ F Smart นะครับวันนี้ย่อลงมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันล่าสุด 14.70
ครับ
นะครับ วันนี้ผมมองว่า วันที่ 29 เดือน 3 ร่วงมาค่อนข้างแรงเนี่ยผมมองดู ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจุดที่จะทำให้เขาเสียทรงไปเลยรอบนี้ก็คือตรงนี้เลย จับตาเลย 14.50 ครับอย่าหลุดนะฮะถ้าหลุด หนีก่อนครับ
นี้ก่อนนะ โอเคนี่ตัวนี้ถามหลายท่านเลยค่ะ BWG BWG
BWG เดี๋ยวดู time frame weekly หน่อย
ค่ะ
time frame weekly เนี่ยผมมองยังสวยอยู่นะครับ ยังถือว่าได้ลุ้นอยู่ในแง่ของ time frame weekly นะฮะบวกมา เพิ่งปรับตัวขึ้นมาได้ประมาณสัก2 สัปดาห์นะในแง่ของการ เบรกแถวๆบาท4ตังค์ขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นภาพยังดูดีนะฮะทีนี้พอมาดู
ค่ะ
time frame daily เนี่ยนะวันนี้เนี่ยก็ถือว่าย่อลงมาแรงนะฮะ ใครที่บอกว่ามีต้นทุนอยู่ทางด้านล่างจุด stop 1 บาท 10 สตางค์ครับ นะฮะแต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยต้นทุนอยู่ค่อนข้างสูงแล้วยังไม่อยาก
ค่ะ
cut loss เนี่ยในมุมผมเนี่ยก็ยังสามารถฝืนถือได้เพราะว่า time frame weekly เนี่ยยังค่อนข้างสวย
โอเค ได้ค่ะแค่นี้แหละพี่จุ้ยขอบคุณนะคะ
ครับยินดี
ไว้เที่ยวสนุกนะคะพี่เที่ยวเผื่อด้วยนะ
ครับผมครับผม
ใส่แมสด้วยนะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณเนี่ยคำแนะนำจากพี่จุ้ยนะคะจรณเวทศักดิ์ศรีนั่นเอง ก็สามารถติดตามรายการเรากันได้เลยนะคะ เอาล่ะสำหรับ